สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสที่ สามสิบ นะครับ ช่วงบ่ายนะครับ เรามาวิเคราะห์หลังจากที่ไลฟ์สดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นสังเกตว่าในตัว time frame ของตัว เอช สี่ นะครับ ตัวแท่งเทียนเบรกทะลุไปได้ ซึ่งเมื่อตอนเช้าเราบอกแล้วนะว่าเราเราดูนะว่าราคามันจะวิ่งอยู่ช่วงโซน pivot กับ อาร์ หนึ่ง ถ้าทะลุ อาร์ หนึ่ง ได้ให้เน้น buy ต่อขึ้นไป ที พี อาร์ สอง อาร์ สาม นะครับ ซึ่งตอนนี้ ที พี หนึ่ง ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ที พี กันไปในในไลฟ์สดกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังลุ้นว่าจะถึง ที พี สาม หรือเปล่าคือ อาร์ สาม นะครับ ถามว่าทำไมทำไมราคาถึงเบรกขึ้นไปได้ เพราะเนื่องจากว่าเหมือนที่บอกครับมันยังมีข่าวอีกหลายตัวคือหนึ่งนะรวมถึงความไม่แน่นอนเรื่องของนโยบายโดนัลด์ทรัมป์นะครับว่านโยบายด้านเชิงภาษีจะเป็นยังไงก็ยังทำให้ค่าเงินของตัว ยู เอส ดอลลาร์ยังไม่แข็งพอนะครับ แล้วก็ประกอบช่วงนี้มันยังมีเรื่องของตัวความไม่มั่นคงในภูมิศาสตร์ต่างๆด้วยนะครับ มันเลยทำให้ดันขึ้นได้ วันนี้ข่าวที่สำคัญนะมาดูข่าวก่อนนะครับข่าวที่สำคัญวันพฤหัสที่ สามสิบ นะครับ ก็จะมีข่าว unemployment claim นะครับในช่วงสองทุ่มครึ่งนี้ก็จะบ่งบอกตัวเลขภาวะเงินเฟ้อได้ระดับหนึ่งแล้วก็ ทางฝั่ง อี ยู อาร์ ถ้าคนที่เล่นนะครับ สองทุ่มสิบห้า มีการปรับ rate นะครับ อัตรา interest rate นี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ โอเค คราวนี้มาถึงในส่วนวางแผนครับ ในส่วนของตัว เอช หนึ่ง นะครับ วันนี้เราใช้ เอช หนึ่ง คุมนะครับ เป้าก็คือ อาร์ สาม หรือว่ากรอบบนตัว เอช หนึ่ง ก็คือ สองเจ็ดแปดศูนย์ นะครับสำหรับคนที่ไม่มีไม้เข้านะครับ ให้รอย่อมาแถว อาร์ หนึ่ง หรือว่าแนว pivot หรือว่ากรอบกลางเนี่ยจะดูปลอดภัยกว่า แล้วก็ตัว เอส แอล นะครับ เน้นอยู่ใต้ตัว สองเจ็ดสี่แปด หรือว่า เอส สอง ดีกว่า เพราะถ้าหลุด เอส หนึ่ง มาได้ มีโอกาสลงมาได้ถึง เอส สาม หรือว่ากรอบล่างตัว เอช หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นตัวอีกทีนะสำหรับคนที่ถือไม้ buy ขึ้นมาตั้งแต่ตัว pivot หรือว่า อาร์ หนึ่ง นะครับ มาลุ้นเป้าคือ อาร์ สาม แล้วก็กรอบบนตัว เอช หนึ่ง นะครับ ก็ขยับขยับ ตัว เอส แอล ขยับขึ้นไปนะครับ ตอนนี้น่าจะปรับมาอยู่ในราคาได้แล้วนะครับ อันที่สองสำหรับท่านที่ไม่มีไม้ ใดๆเลยนะ ถ้าจะเน้น buy นะครับ รอให้ตัวราคาเนี่ยลงมาทดสอบตัว อาร์ หนึ่ง หรือว่ากรอบกลางหรือแนว pivot ตรงนี้ก่อนนะครับลองดูแรงว่ามันทะลุหรือเปล่า ถ้าไม่ทะลุผ่านก็เน้น buy กลับขึ้นไปนะสองแนวนี้ แล้วก็ เอส แอล นะครับ ก็คืออยู่ใต้ ใต้อยู่ใต้ เอช หนึ่ง นะครับ สองเจ็ดสี่แปด เพราะถ้าหลุด เอช หนึ่ง ลงมาได้เนี่ย มีโอกาสลงไปที่ เอส สอง แล้วก็ เอส สาม หรือว่ากรอบล่างตัว เอช หนึ่ง แล้วถามว่าวันนี้เล่นหน้าไหนดี วันนี้ยังคงเน้นให้เล่นเป็นโซนๆนะครับ แล้วว่าดูแล้วเน้นหน้า buy จะปลอดภัยกว่านะครับ ยังไงดูนะ มีโอกาสที่ราคาจะลงมาทดสอบแนว อาร์ หนึ่ง นะครับ มีโอกาสย่อมาแล้วขึ้นต่อนะ มีโอกาสที่ย่อเราไปแล้วขึ้นต่อแนว อาร์ หนึ่ง ดูค่อนข้างจะน่าสนใจตรงนี้ทีเดียวนะครับ เนี่ยเป็นอะไรที่มีก็มีความแข็งแรงอยู่นะครับนี่ตรงนี้ เราทดสอบแล้วก็ไปต่อนะครับ โอเคสำหรับ ท่านที่สนใจนะครับ อยากจะใช้ตัว จี แอล นะครับ General Right นะครับ ดูง่ายๆ ดู Trend Block ง่ายๆ แบบนี้เป็นหน้า buy หมดนะครับ เรายกขึ้น Volume ยกขึ้นในหน้า buy ราคายืนเนี่ยเพราะวันนี้กับไกลเล่นหน้า buy ไป แล้วก็ไล่เก็บตาม อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ ง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ แล้วเราก็มีสอนสด ทุกวันเสาร์นะครับ สิบโมงถึงเที่ยงแต่เสาร์นี้จะเป็นสอนพิเศษจะมีตั้งแต่ Basic Forex ขึ้นมานะครับ ใครที่สนใจนะฮะ ใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อขอตัว จี แอล ได้เลยตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึงวันศุกร์นะครับ เพื่อจะได้ไปเรียนในวันเสาร์นะครับ สามารถติดต่อแอดมินไปที่ แอท จี เอ็น club มีตัว at ตัว G ตัว N C L U B Club นะครับผม ตอนนี้สามารถใช้ออกไปทดลองใช้ฟรีได้เลย สิบสี่ วันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันต่อในกลุ่มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เหมือนเดิมครับ เที่ยงจนถึงบ่ายสี่โมงเย็นพบกับผมโค้ชยอดแล้วก็ตัว จี แอล ใช้ในการช่วยคุณวิเคราะห์ในการเทรดแล้วก็เทรดสดพร้อมกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ ขอทุกคนโชคดีครับ